สถานะเป็นคนรู้ใจได้ไหม ไม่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 อันนี้ไม่ได้ฮอปนะ อันนี้คือสคริปต์เขียนแบบนี้เลยนะ จริงๆ เพื่อนสามารถเลื่อนสถานะมาเป็นคนรู้ใจได้ไหม ได้ไหมด้านล่าง แต่ว่า feel ว่าคนเรามันมีความคิดเห็นที่มันต่างกันเข้าใจไหมเออ เวลาดีเบตปุ๊บมันต้องมีฝ่ายเสนอฝ่ายค้านฝ่ายอะไรอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ เรามาจับฉลากกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็นฝ่ายเสนอฝ่ายค้าน จับขึ้นมาปุ๊บนะคะ ถ้าคุณชนะนะคะคุณก็ได้เลือกเลยว่าคุณอยากจะตามหรือว่าคุณอยากจะค้าน ไปชุบดีกว่าเอาไปชุบเลยเอามาเอายิงชุบ
โอ้คุณสกายชนะ
พี่กายพี่กายจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยว่าเพื่อนเนี่ยสามารถเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้
ขอบคุณพี่ก๊อตมากครับที่เรียกผมว่าพี่กาย ขอบคุณมาก
คุณก็เลยเรียกผมกลับเลยว่าพี่ก๊อต
ๆพี่ก๊อตจักรพันธ์
พี่ก๊อตจักรพันธ์เอ้ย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  ปิดปากคุณได้ คุณจะเลือกเห็นด้วยหรือคุณจะเลือกไม่เห็นด้วย
เอ่อคุณอยากได้ข้อไหนครับคุณhirunkit
ยากอ่ะผมกลัวเถียงยังไงก็ไม่ชนะ <laughs> ตอนนี้
อ้าวไม่แน่มันจะมีการเสนอความคิดเห็นของเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาอันนี้ให้คุณสกายเลือกดีกว่าให้คุณสกายเลือก
เออพี่กายเลือกให้อ่ะ
เรียกว่าเป็นฝ่ายเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราต้องนำเสนอความคิดเห็นต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
คุณเห็นด้วย
ขอทวนคำถามอีกทีครับ
คำถามทวนคำถามค่ะ คนรู้จักสามารถเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้ไหม อ่ะสมมติก็ได้สมมติว่าคุณสองคนเป็นคนรู้จักกันเป็นเพื่อนกันอย่างนี้แหละ
ครับ
ในอนาคตแบบว่าเราทำงานไปด้วยกันเรื่อยๆทำด้วยกันเรื่อยๆเราสามารถเลื่อนสถานะได้ไหม
อ่ะผมเอาไม่เห็นด้วยแล้วกันเพราะว่าเห็นด้วยมันน่าจะง่ายกว่าสำหรับเขา
อุ้ย
ใช่ไม่เห็นเห็นด้วยไหม โอ้ยผมดูอ่อนไปเลยอะ
คือว่า ถ้าอยู่ใน X เนาะตอนนี้ก็มีแฮชแท็กละนะคะฮอปจนเหยินละ นะอ่ะ
ไม่ต้องครบนี่มันแบบมิตรภาพจริง
ครับ
เฮ้ยใครมาทำพิธีกรแทนหน่อยว่าไม่ไหวแล้วเว้ย งั้นพี่นี้เห็นด้วยนะพี่นี้ต้องเป็นฝ่ายเห็นด้วยว่าสามารถเลื่อนเป็นคนรู้ใจได้พี่กายต้องไม่เห็นด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวเราให้นำเสนอความคิดเห็นก่อนแล้วก็สุดท้ายปุ๊บสามารถโต้เถียงกันได้เลยถ้าเกิดว่ามีประเด็นอะไรก็สามารถแย้งกันได้เลย
ครับได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ นำเสนอความ
ๆครับ
ได้ครับ
นะคะโอเคงั้นเราเอาฝ่ายที่เห็นด้วยก่อน
ครับ
นะคะรอบละหนึ่งนาทีพี่นี้แสดงความคิดเห็นได้เลยว่า เพื่อนสามารถเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้เชิญค่ะหนึ่งนาที ทำไมเอ่ย
ครับเพื่อนอ่ะสามารถ เลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้
เพราะว่า
เพราะว่าเพื่อนอ่ะมันพอคุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะรู้ใจกันเอง มันแบบว่ามันจะสนิทกันขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
เออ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 
มันจะคอยช่วยเหลือกัน
อ่า
เฮ้ยเนี่ยใครๆเขาก็รู้ใจกันเพื่อนเป็นเพื่อนกันที่นี่
เออเออเออ
เห็นด้วยไหม
เออแล้วไงเราพอรู้ใจกันปุ๊บสมมติว่าทะเลาะกันล่ะทะเลาะกันแล้วยังไงต่อ
ทะเลาะมันก็ปรับปรับความเข้าใจกันได้เสมอไง
เออเออเออ
ปรับความเข้าใจกันได้เสมอไงใช่
เออเออเออค่ะคุณเคยเห็นเคสนี้ไหมว่าจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจคุณเคยเห็นเคสเหล่านี้ไหม
เยอะแยะไป
เออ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 ค่ะถ้า
ใช่ ไม่ไม่มีไม่มีนะไม่ไม่ค่อย ไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่อ่ะ
ค่ะถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเองค่ะคุณจะเอ่อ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 ยอมรับมันไหม
ไม่แต่ทุกวันนี้สกายมันก็รู้ใจผมนะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าไม่คือเพื่อนไงรู้ใจเพื่อนอ่ะคือที่ผมหมายถึงอ่ะคือเพื่อน
จริง
คือเพื่อน
พวกเธอไม่รู้ใจเพื่อนตัวเองเหรอ
ใช่คือเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทที่แบบจากคนแบบอ่ารู้จักกันถูกไหมจากคนแบบอ่ะไม่รู้เฮ้ยใครวะเนี่ยเริ่มคุยกันเอ้ยเอาชื่อสกายเหรอเอาคุยกันเข้ากันปุ๊บก็อ๋อเป็นเพื่อนสนิทกันรู้ใจกันใช่อะไรอย่างนี้
เออ ใช่ เออ เออ อ๋อนานี้ใช่ไหม เออเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ถูกถูกต้องประมาณนี้
ครับผม
เฮ้ย แกแสดงความคิดเห็นหรือว่าแกจีบกันบนเวทีวะเนี่ย คือว่า สามารถเป็นไปได้
ใช่ครับเป็นไปได้เป็นไปได้ความเป็นจริงเป็นไปได้
ใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่คือจริงๆเพื่อนอ่ะมันรู้ใจกันอยู่แล้วแค่ตอนนี้คุณสองคนอ่ะไม่รู้ใจตัวเองแค่นั้นแหละ
อ่าตาคุณสกายอย่างครับ
<laughs> ตาคุณสกายค่ะคุณสกายต้องโต้แย้งนะไม่เห็นด้วยนะคะว่าเพื่อนเนี่ยสามารถเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้ทำไมถึงไม่สามารถเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้หนึ่งนาทีเริ่มค่ะ
ตาคุณสกาย
ศาลที่เคารพครับ
ครับผม เป็นศาลพระภูมิด้วย
ครับ
ค่ะ
ผมขอยืนกรานในคำพูดของผมนะครับว่าเพื่อน ไม่สามารถเรียกว่าอะไรนะ
เลื่อนสถานะ
เลื่อนสถานะ
เป็น
เป็นคนรู้ใจได้ครับ
คนรู้ใจได้เพราะ
เพราะว่า
โอ้โหเสียงมาเลยซาวดี
เพราะว่าคำว่าเพื่อนเนี่ย มันก็ต้องเป็นเพื่อนกันต่อไปครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราข้ามเส้นไปแล้วเราจะกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกไม่ได้แล้ว
อ๋อแต่สมมติว่าสมมติว่าคือเราเพื่อนกันเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยเราแอบชอบเขาจริงๆเราต้องการเลื่อนสถานะมากกว่าเพื่อนจริงๆคุณคิดว่าควรบอกหรือไม่ควรบอก
ผมคิดว่า
ควรบอกหรือไม่ควรบอก
ผม ผมไม่มีความเห็นกับเรื่องนี้แล้วกันครับในเมื่อเสียงมันจะแตกขนาดนี้แล้ว
เฮ้ย ไม่ได้คุณต้อง
ไม่เห็นด้วยก็ได้เอ้า
เออไม่ถ้างั้นไม่ควรบอกถูกไหม
ไม่ควรบอกครับเพราะว่ามันจะเสียเพื่อน
อ่า
ใช่ความรู้สึกดีๆที่เรามีให้กันในฐานะเพื่อนผมว่ามันสำคัญกว่าอย่าเพิ่งหมดเวลาได้ไหมล่ะ
ค่ะ เออเห็นไหมล่ะคุณพี่
หมดเวลาครับ
แต่ว่าเฮ้ยคุณรักเขามากเลยนะคุณมันอัดอั้นตันใจคุณต้องการที่จะบอกเขาไปว่าเฮ้ยฉันชอบคุณฉันชอบนายเราชอบนายผมชอบคุณ
ครับ
คุณจะบอกหรือไม่บอก
ไม่บอกครับเก็บไว้ให้เขาเจอคนที่ดีกว่าเรา
สุดยอดเป็นคนดีจริง
สวัสดีครับ
ไม่ละทันโทษด้านล่างทันโทษนะเหมือนเชียร์มวยรู้ตัวไหม ว่าฝั่งนี้เขาพูดว่าเฮ้ยฝั่งเราเขาพูดว่าเฮ้ยต่อไปรอบสุดท้ายคุณสามารถโต้แย้งอะไรคุณพี่อะไรคะคุณตัวนี้อะไรคะอะไรคะคุณพี่ขึ้นมาฮอปบนเวทีเหรอคะเนี่ย
ๆอันนี้คืออะไรอะครับ
อันนี้คุณ คุณสามอะไรลูกอะไรอันนี้อะไรคะคุณพี่ผ้าหลุดอ๋อผ้าหลุดเนี่ยคุณพี่เขาคิดว่าหนูเล่นมอนซ่อนผ้าไงเลยเดินขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอาผ้าไปวางไว้อย่างนี้นะคะในรอบสุดท้ายค่ะ
อ๋อผ้าหลุด
สามารถโต้แย้งโต้เถียงกันได้ทันที ว่าคุณเห็นด้วย ฉันเห็นด้วย ฉันไม่เห็นด้วย คุณไม่เห็นด้วย คุณก็ต้องยืนยันว่าคุณเห็นด้วย
ครับ เห็นด้วยครับ
คุณก็ต้องยืนยันว่าคุณ
ไม่เห็นด้วย
โอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งนาทีเริ่มค่ะ
อ๋อให้ผมเถียงกันใช่ไหมตอนนี้
เถียงกันเลย
ใช่ครับ
ครับ <laughs>
เพื่อนเรื่องสถานะเป็นคนรู้ใจได้ คุณพูดกับเขาอย่างนี้เลย
คือเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะมันสามารถรู้ใจกันได้อยู่แล้วไงมันมันไม่มีหรอกคำว่าเพื่อนแบบว่าเพื่อนกั้นกันหรือว่าไอ้ข้ามไปสถานะไปเป็นเป็นเพื่อนไม่เพื่อนอ่ะมันก็คือสุดท้ายมันก็คือเพื่อนกันแล้วก็เห็นด้วยไปหมดเลย
ครับ คือผมว่าเพื่อนรู้ใจเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ปกติครับแต่ว่าการที่เราจะเลื่อนสถานะขึ้นไปเป็นมากกว่าเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนที่รู้ใจพูดอะไรวะเนี่ย โอเคยอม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 ก็ได้
เวลายังเหลือคุณจะมายอมแพ้แบบนี้ไม่ได้
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
<laughs>
มีได้ไหม มีได้ไหม
มี ไม่ได้หรือจะมีก็ได้ถ้ามีก็มาที่ Grab Merry and Munch วันนี้นะครับ
หมดเวลาค่ะ
เออ
นะฮะ ยกสุดท้ายมันดูเหมือนไม่ใช่การโต้เถียงกันเลย มันเหมือนเป็นการยอมรับว่า เฮ้ย จากเพื่อนมันเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้ ด้านล่างอะด้านล่างเป็นคนตัดสิน คุณคิดว่าเพื่อนสักอะไรแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรฮะ อะไรฮะคุณพี่ มีอะไรไหม ด้านล่างค่ะ คุณคิดว่าเพื่อนสามารถเลื่อนสถานะเป็นคนรู้ใจได้หรือไม่ ไม่ละด้านล่างมากับเพื่อนกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวพอเสร็จเดี๋ยวพอ
โอ้ยจิ้นจิ้นแล้วจิ้นจิ้น
เออเพื่อน
เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บด้านล่างมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันหันไปบอก เฮ้ย ฉันชอบแกอะ
ครับครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือความคิดเห็นที่เราสามารถมีความคิดเห็นต่างกันได้ใช่ไหมคะบางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันสามารถเลื่อนสถานะได้บางคนก็อย่างสกายก็บอกว่าอาจจะเสียเพื่อนไปเลยใช่ไหมคะยังไงความคิดเห็นเนี่ยมันก็ต่างกันได้
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ยอมรับความเห็นของกันและกันดีกว่าใช่ไหมคะคุณเห็นด้วยไหม
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ ผมเห็นด้วยกับสกายนะจริงๆก็จริงๆก็ ไม่ไม่หมายถึงว่าคนเรามันมันมีหลากหลายความคิดไงใช่เราเราไม่สามารถไปบังคับให้ทุก
อ๋อ
ครับ
คนคิดงั้นได้ใช่
จ้ะ
คือเราจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้ผมว่า
ค่ะ
มันเป็นเอ่อ เรื่องความรู้สึกส่วนตัวแล้วกัน
อ่าค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับ
เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะคะพี่กจิไม่ควรไปก้าวก่ายในเรื่องนี้นะคะยังไงไม่เป็นไรค่ะทุกคนความรักเป็นสิ่งที่สวยงามคุณจะเป็นเพื่อนกันแล้วค่อยเป็นเอ่อเลื่อนสถานะก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างยกนี้เสมอกันค่ะ ให้เสมอกันแล้วกันเนาะให้เสมอกันแล้วกันเนาะได้ไหม ได้
<laughs> ไม่ได้
ได้ ได้ได้ตรงไหนยังบอกไม่ได้ คุณไม่ยอมเลยยังไงจะเอาให้ได้เลยค่ะได้ได้ละกันนะคะอ่ะมาต่อไปนะคะ